สวัสดีครับ ครับผมอันนี้เป็นคลิปเสริมนะครับที่พี่ได้ลืมไว้ใน ตอนเซฟทอคครั้งที่สิบเนาะตัวนี้นะครับจะเป็น รีวิวเอเรียลนะครับเกี่ยวกับ skill นะครับต่างๆนะ โอเคเราก็เริ่มกันที่นี่นะครับ นักเวทแห่งแสงดาวเอเรียลนะครับเป็นร่างปลุกพลังเนาะที่มีพลังและ speed ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับเป็นสายเวทที่มี speed สูงมากนะครับสามสิบเอ็ดเลยทีเดียวนะ นี่นะครับโดยมี skill ดังนี้ก็คือ skill ต่อเนื่องนะครับ พรจากพระเจ้านะครับทำให้ตนเองได้รับ buff ที่ช่วยต้านทานค่าความเสียหายทางกายภาพนานสี่ turn นะโดยที่อัศวินในทีมทั้งหมดนะครับจะต้านทานการตาบอดหก turn นะครับนี่นะครับต้านทานการตาบอดนะและเพิ่มโอกาสติด critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ตัว skill passive นะครับจะต่างจากเกาหลีพอสมควรนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอหาเกาหลีแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของเกาหลีนะครับก็ดูผ่านพอแล้วกันนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับเอเรียลนะครับมีความสามารถ passive ในการลดป้องกันนะครับและ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและป้องกันห้าฮิตเนาะอันนี้มาดูของเรานะครับ ของเรานะครับจะป้องกันเป็น turn นะครับสี่ turn ป้องกันทางกายภาพสี่ turn นะครับไม่ใช่อมตะทุกอย่างนะ แล้วก็ทำให้อัศวินในทีมนะครับต้านทานการตาบอดนานหก turn นะครับและเพิ่มโอกาสติด critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าน่าสนใจนะครับในการต้านทานตาบอดนะ โอเคต่อไปนะครับ skill ล่างนะครับคำพิพากษาแห่งแสงเนาะ โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับยิ่งเป้าหมายน้อยนะครับก็จะมีค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะคล้ายๆเฟิงเหยียนนะครับอันนี้ ทำให้เป้าหมายตาบอดในอัตราที่กำหนดนานสอง turn ด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับต่อไปนะครับ skill บนแสงเจิดจ้านะครับสร้างความเสียหายทางเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดเหมือนกันนะครับเป็นห้าเป้านะครับขจัด buff ทั้งหมดออกไปด้วยนะครับทั้งหมดนะครับโอ้โห อาจจะโหดทีเดียวนะครับกับท่านี้เนาะและไฮไลท์นะครับ skill ปลุกพลังนะครับดวงดาวแห่งแสงและความมืดนะครับ จะ reset skill cooldown ทั้งหมดของอัศวินในทีมนะครับ เพิ่มค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn นะครับโอ้โห <laughs> อันนี้ต่าง ต่างจากของเกาหลีนะครับเกาหลีจะ เพิ่มโต้และเพิ่มจุดอ่อนเนาะ แต่ตัวนี้นะครับจะทำให้ไม่ buff กับจูฟี่นะครับ เป็นเพิ่มค่าความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานสาม turn รวมถึงตัวนี้นะครับเพิ่ม crit อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ไม่เลวทีเดียวเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างของ skill กันครับ เราเริ่มกันที่ skill ปกติก่อนนะครับ อันนี้นะ เปี้ยงนะครับ และ critical นะครับ ตามด้วย skill ล่างกัน คำพิพากษาแห่งแสงนะครับ ตัวนี้ โจมตีห้าเป้านะครับ ติดบอร์ดนะ และถ้าศัตรูน้อยกว่า น้อยกว่าห้านะครับ ก็จะมีความแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนที่หายไปต่อตัวนะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้นะครับ แสงเจิดจ้านะครับ ก็ห้าเป้าเหมือนกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมขจัด buff ด้วย จัด buff ทั้งหมดนี่แหละความโหดของมันนะครับ พวก undead นี่น่าจะตายเลยทีเดียวนะครับ และอันสุดท้ายนะครับไฮไลท์ดวงดาวแห่งแสงและความมืดนะครับ ตัวนี้จะ reset skill cooldown ทั้งหมดนะครับ และเพิ่มค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก Seven Knights ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสาม turn นะครับ เพิ่มค่าความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ โอ้โห ท่านี้ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ แต่จะดีกว่าพวกเดโลหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเข้าใจว่าน่าจะทับกันนะครับ เดโลคาม่านะ คงทับกันนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวนักเวทแห่งแสงดาวเอเรียลนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับ ที่อยู่ๆก็โผล่มาแทนเบริก้าและเอสปาดานะครับ ขอเมาส์นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ เอเรียลนะครับ จะอยู่ในกลุ่มค้นหาชิ้นส่วนแห่งการทำลายนะครับ เนาะ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะ เกี่ยวกับเกาหลีนะครับ ดูจากรายการอัปเดตนะครับ ตัวต่อไปอาจจะเป็นพีดัมนะครับ ไหนๆก็โผล่มาห้าตัวแล้วนะ ตัวที่หกจะโผล่มาด้วยจะเป็นอะไรไปนะครับ ตัวนี้นะครับ พีดัมนะ อาจจะออกมา ในการอัปเดตครั้งหน้านะครับ เพราะว่าครั้งนี้โผล่มาห้าตัวแล้วครับ เรียงเรียงตามนี้ด้วยซ้ำเลยนะครับ ทุกอย่างเรียงตามนี้เลยนะ น่าจะมีพีดัมเป็นตัวที่หกนะครับ ในการค้นหาชิ้นส่วนแห่งการปลุกพลังเนาะ ตัวนี้แอบเมานิดหนึ่งนะครับ และเอเรียลนะครับ ก็จะใช้ ในตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้เลยล่างขวานะครับ ของรัชทายาททบินนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ดูคลิปเก่าของพี่เนาะ นี่นะครับ ก็น่าจะเจอกันในวันที่สิบสามนะครับ ก็คือวันจันทร์หน้านะ วันนี้ก็คือวันที่เก้านะครับ เดี๋ยวเจอกันจันทร์หน้าที่สิบสามนะครับ เกี่ยวกับเอเรียลนะ ถ้า หินอเวกพอนะครับ แต่คิดว่าหินอเวกของพี่คงไม่พอนะครับ ก็ยังไงใครมีและใช้ได้ดีนะครับ ก็เอามาบอกต่อกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวคร่าวๆของเอเรียลนะครับ นักเวทแห่งแสงดาวที่ถูกปลุกพลังใน patch นี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ กับพี่ๆน้องๆอัศวินทั่วไปนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เกี่ยวกับการเซต ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ คลิปนี้ขอตัวก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ